แนนลดลงเนี่ยเพราะว่าพรรคเพื่อไทยมีความไม่ชัดเจนเรื่องการจับมือหรือไม่กับพรรคฝ่ายตรงข้ามอะครับ พี่อิงมีคำตอบเรื่องนี้ยังไง
เรื่องจับมือ
ครับจับมือครับ
ก็ ถ้าจะถามว่า คุณเศรษฐาเคยพูดไปนะคะว่ารังเกียจรัฐประหารนะคะ ก็อยากให้ทุกคน ดูหน้าดิฉันไว้ว่าก็คงไม่ได้ชอบ นะคะ การรัฐประหารที่เกิดขึ้น2 ครั้ง ล่าสุด ที่ทุกคนจำความกันได้ดิฉันก็คงไม่ได้ชอบ นะคะเพราะฉะนั้น การจับมือเนี่ยการที่ดิฉันไม่ตอบออกมาตรงๆหลายๆครั้งเนี่ยเพราะดิฉันให้เกียรติประชาชนให้เกียรติประเทศเพราะการเลือกตั้งยังไม่เกิดขึ้น นะคะแต่ถามว่า คนที่ไม่ได้อยู่ฝ่ายประชาธิปไตยคนที่ทำรัฐประหารมาดิฉันจะอยากจับมือด้วยไหม อันนี้ควรจะเป็นคำตอบที่ประชาชนก็น่าจะทราบดีอยู่แล้วนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะ ผลกระทบที่ได้รับนั้นดิฉันก็ต้องแยกเรื่องนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการตอบหรืออะไรออกไปอย่างใช้อารมณ์เนี่ย มันก็อาจจะยังไม่ใช่แนวที่ดิฉันจะสามารถสื่อออกไปให้มีเหตุผลได้นะคะแต่ถามว่า ดิฉันจะอยากจับไหมกับคนที่ทำรัฐประหาร ทั้ง2 ครั้งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะชัดเจนอยู่แล้วอะค่ะ ขอบคุณค่ะ